ทีนี้มาดูรูปนี้ ถ้าดอลลาร์มันมีการเด้งแล้ว bond yield จะเป็นยังไง ถ้าเราไปสังเกตความสัมพันธ์ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงตอนนี้สิ่งที่เราได้เห็นก็คือ ถ้าดอลลาร์แข็ง bond yield มันก็จะปรับพุ่งขึ้น ดอลลาร์อ่อน bond yield ก็ลงมาใช่ป่ะ ตอนนี้ bond yield ลงมาอยู่แล้วเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าความกลัวเรื่องเงินเฟ้อมันมาถึงจุด เต็มที่อ่ะ เงินเฟ้อมันเต็มที่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้น bond yield มันก็ความกลัวว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยโหดไปมากกว่านี้เนี่ยมันก็น้อยลงคือเฟดอาจจะขึ้นนะแต่มันจะเป็น slower for longer ก็คือขึ้นช้าๆใช่ป่ะ เข้าใจป่ะนะครับ งั้น ตัว bond yield มันก็จะขึ้นยากอ่ะมันมีแต่ drop ลงมาฟังดีๆนะฮะ bond yield จะ drop ลงมาจากเรื่องของเงินเฟ้อที่มันผ่อนคลาย ทีนี้เมื่อกี้ คุณปิงบอกว่าพี่ปิงบอกว่าหรือน้องปิงบอกว่า ดอลลาร์มันกำลังจะแข็งค่านี่แล้วถ้าดอลลาร์แข็งค่า bond yield จะลงมาอีกไหมเพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูภาพในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย จะเห็นได้ว่ามันสัมพันธ์กัน ดอลลาร์แข็ง bond yield ลงใช่ป่ะผมบอกได้เลยว่านับจากนี้จะไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ ดอลลาร์แม่งจะเริ่มกลับไปแข็งค่าครับแต่ bond yield จะลงต่อ เป็นไปได้ด้วยเหรอก็ปีที่แล้วมันสัมพันธ์กันจนถึงตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นไปได้ครับ ถ้าเราย้อนเวลากลับไปก่อนหน้าปีที่แล้วนะเนี่ยไปดูดิมันตรงข้ามกัน คือดอลลาร์แข็งเห็นว่าสีขาวคือดอลลาร์นะสีเหลืองคือ bond yield ดอลลาร์แข็ง bond yield ลง ดอลลาร์อ่อนดอลลาร์อ่อน bond yield ขึ้นไม่มีเป็นหลายครั้งมากเลยเป็น10ครั้งเลยตั้งแต่ปี 2009 เนี่ย เราจะเรียกสภาวะแบบนี้ว่าอะไร คือสมัยก่อนผมเล่าให้ฟังแล้วว่าเราจะเล่นกันอยู่บน2อย่างก็คือ risk on risk off risk on ก็คือหุ้นมันดี เงินก็ออกจากบอนด์แล้วเข้าหุ้น พอเงินออกจากบอนด์ใช่ป่ะ bond yield มันก็ต้องขึ้นเพราะว่าเทขายบอนด์นี่ดอกเบี้ยบอนด์ก็ต้องขึ้น ก็เข้าหุ้น แต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คืออะไรดอลลาร์มันมักจะอ่อน ดอลลาร์มันมักจะอ่อนในช่วงเวลาที่หุ้นขึ้นดอลลาร์มันมักจะอ่อนนะครับ และถ้าเป็น risk off หุ้นมันจะมีความเสี่ยงก็คือกลัวเช่นกลัวสงครามกลัวเศรษฐกิจแย่ นะครับไม่ได้ คือสมัยก่อนเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าที่มันมี risk on risk off ได้เพราะว่าเงินเฟ้อมันต่ำนะ มันก็เลยตัดตัวแปรเรื่องเงินเฟ้อออกไป กลับมาที่ risk off ก็คือ ที่หุ้นมันแย่ เงินมันก็จะออกจากหุ้นแล้วก็เข้าบอนด์หุ้นลง bond yield ก็จะลงเพราะว่าเงินเข้าบอนด์เยอะดอกเบี้ยมันจะต่ำแต่ดอลลาร์มันก็จะแข็งสวนเข้าใจว่า นี่คือ risk on risk off มันเกิดขึ้นได้ตอนที่เงินเฟ้อมันต่ำปัจจุบันเงินเฟ้อสูงก็จริงแต่เงินเฟ้อมันกำลังลดลงมาเพราะฉะนั้นตัวแปรเงินเฟ้อเราจะตัดทิ้งไป ผมกำลังจะบอกว่า Risk Off กำลังจะเกิดขึ้นครับก็คือ bond yield อ่ะมันยังลงต่อเงินขายออกจากหุ้นแล้วก็เข้าในที่ที่ safe ก็คือเข้าบอนด์ เพราะมันกลัวอะไรกลัวสงคราม เพราะดูเหมือนว่าสงครามมันมีความเสี่ยงแล้ว จากเดิมนาโต้อาจจะไม่อยากเข้ามายุ่งกลายเป็นว่านาโต้ต้องถูกบีบให้เข้ามายุ่งลองคิดภาพดิจะเกิดอะไร ใช่ไหมรัสเซียอาจจะไม่ได้จู่โจมเองอีกอาจจะไม่ได้เป็นคนจู่โจมเองแต่ว่ามันอาจจะมีการสร้างสถานการณ์ก็ได้ เพราะยูเครนอยากให้นาโต้เข้ามาอยู่แล้ว ก็เป็นไปได้ถ้าคุณดูหนังฮอลลีวูดเยอะๆ การสร้างสถานการณ์มันเกิดขึ้นได้บ่อยๆจะตายไป ใช่ไหมกลับมาว่า ความเสี่ยงที่จะเป็น risk off นะครับก็คือแรงเทขายหุ้นอาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งกลัว recession กลัวเรื่องสงคราม เงินจะเข้าบอนด์ครับ ผมบอกได้เลยว่านี่เป็นจุดที่จะบอกว่า หุ้นอาจจะมีโอกาสพบ bottom ในอนาคตก็ได้เพราะว่าผมมักจะพูดเสมอว่าจุดที่น่าซื้อหุ้นที่สุดก็คือต้องเกิด จุดที่ตลาดกลัวตลาดกลัวก็คือเงินมันต้องเข้าบอนด์เยอะๆ เข้าบอนด์ให้เยอะๆไปเลย แล้วหุ้นมันลงเยอะๆเมื่อนั้นค่อยน่าเข้า เขียนว่าผมเล่าเสมอว่าจุดที่น่าซื้อก็คืออะไร บอนด์มันต้องลง เยอะๆก่อน แล้วก็ต้องเห็นการปรับลดประมาณการกำไรบริษัททะเบียนอเมริกาเยอะๆ PMI แม่งต้องต่ำกว่า50ทุกอย่างมันต้องชัดกว่านี้ถึงจะได้บอกว่าหุ้นเนี่ยมันมาถึง bottom แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ใช่แบบนี้มันจะเป็น bear market rally ก็คือ sideway down ลงไปเรื่อยๆนะครับ เคลียร์นะครับ ทีนี้ พอดอลลาร์มันเริ่มเด้งมันก็จะเข้าจังหวะกับหุ้นไทยกับบาทไทย ผมก็บอกแล้วว่าบาทไทยอ่ะมันแข็งค่าลงมาค่อนข้างเร็วตามคาดนะครับแต่ว่า ให้จับสัญญาณเมื่อวานให้ดีถูกป่ะ ผมก็เชื่อว่าเมื่อวานอาจจะเกิดเป็นแนวเส้น neckline เกิดขึ้น neckline ก็คือเชื่อมระหว่างคอของ ไหล่ซ้ายหัวแล้วก็ไหล่ขวา ผมก็นั่งวาดภาพให้ดูว่าเดี๋ยวมันจะเกิดเป็นอย่างนี้นะ เมื่อวานผมวาดอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่ามันการแชร์รูปมันไม่ได้วันนี้ผมก็เลยนั่งทำรูปมาให้เลยหมดเรื่อง นั้นจุดของค่าเงินบาทก็มีโอกาส turn ในวันนี้นะฮะ แล้ววันนี้บาทมันก็เมื่อวานบาทมันดูเหมือนจะไหลใช่ป่ะสังเกตป่ะจังหวะไม่ได้พอดีเลยเป็นไปตามที่คาดเป๊ะๆเลยนะครับก็คือ ผมก็บอกแล้วมันจะไหลลงมานั่นแหละแต่มันจะตีกลับขึ้นมา แท่งเทียนมันจะต้องมีเงาล่างขึ้นมา เห็นป่ะ สังเกตว่าเรื่องที่ผมเล่าทั้งหมดนะไม่ได้เอากราฟนำ แต่ก็ไม่ได้ทิ้งกราฟไปซะทั้งหมด มันมีความสัมพันธ์กันไปหมดอ่ะมันคือการเชื่อม dot อ่ะคุณไม่สามารถเล่นท่าใดท่าหนึ่งได้ และเมื่อทุกอย่างทุกท่ามันรวมตัวกันแล้วมันเลยเกิดเป็นจังหวะที่ดีก็คือจังหวะนี้บาทมันน่าจะตีกลับนะครับ ตีกลับในที่นี้คือตีกลับไปอ่อน หุ้นช่วงนี้แม่งก็จะขึ้นได้ไง ใช่ไหมครับ แล้วก็มีเรื่องของ เบสิสด้วยไม่เอื้อ นะครับ แล้วเราจะเล่นอะไรได้บ้างในตอนนี้ มีอะไรที่เราเล่นได้บ้างไหม นะฮะ มีครับ อย่างแรกเลยหุ้นจีนผมว่าถ้าย่อลงมาน่าเล่นมาก แต่ว่าก็คงต้องรอมันย่อนะ4วันที่ผ่านมาขึ้นกว่า 20% นะฮะบ้าไปแล้ว Golden China Dragon ซึ่งตั้งแต่ที่มันขึ้นวันแรกผมก็บอกมาแล้วนะครับว่ามันน่าเล่นมากเลยนะตั้งแต่วันแรกที่มันขึ้นนะ เมื่อวันที่10อ่ะ ผมก็บอกว่า Golden ขออภัยตั้งแต่เมื่อวันช่วงต้นเดือนแล้วอ่ะ Golden China Dragon นี่มันคือ outperform มากเมื่อเทียบกับ S&P ก็บอกแล้วว่าให้เล่นนะครับ แล้วก็ขึ้นมา 3-4 วันติด Golden China Dragon ตอนนี้ ขึ้นเร็วมากนะครับ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งก็เล่นหุ้นจีนไป นะครับ อีกทางเลือกหนึ่งครับที่เล่นได้ก็คืออะไร ทองคำครับ เมื่อวาน PPI ออกมาปุ๊บทองโดนสอยก่อนเลยนะ ทองโดนสอยก่อนเลยนะครับ PPI ออกมานะครับเพราะว่าความกลัวเรื่องเงินเฟ้อมันเบาลงใช่ป่ะ ทองมันก็เลยต้องลงนะแต่พอมีเรื่องโปแลนด์ปุ๊บทองกลับมาละเพราะฉะนั้นณจุดนี้ถามว่าถ้ามันมีเรื่องแบบนี้ ควรจะต้องเอาอยัางไง ก็เอาทองก่อนครับ ควรจะต้องเอาทองก่อน แล้วผมก็บอกแล้วว่าถ้าคุณจะเอาทองใช่ป่ะ แนะนำเลยมาซื้อกองทุนรวมทองผ่าน Merchant Partner ได้นะครับ หรือถ้าคุณจะไปซื้อเองครับ ผมแนะนำว่า คุณควรที่จะต้องเอาทองที่มีการ hedging ค่าเงิน การ hedging ค่าเงินหมายความว่าไง ก็คือ ล็อกค่าเงินบาทไว้เพราะว่าแม้ว่าค่าเงินบาทมันจะกลับไปอ่อนแต่มันจะเป็นแค่ระยะสั้นสุดท้ายแล้วมันจะกลับไปแข็งค่าอีกเพราะว่าตลอดไตรมาส 4 เนี้ย ดุลบัญชีเดินสะพัดเราไม่มีขาดดุลไปมากกว่าไตรมาส 3 แน่ๆแล้วแหละนะครับดุลบัญชีเดินสะพัดเราน่าจะดีขึ้นนะครับในเมื่อดุลบัญชีเดินสะพัดดีขึ้นไม่มีเหตุผลที่บาทจะต้องอ่อนค่าแรงอีกแล้ว บาทน่าจะต้องอ่อนค่าแป๊บเดียวแล้วก็กลับไปแข็งค่าอีก เขียนนะครับ นั้นถ้าเราจะเอาทองเราต้องเอากองทุนรวมทองเราต้องเอากองทุนรวมที่มีการ hedging ค่าเงินบาท เพราะถ้าเกิดคุณไม่ hedging ค่าเงินบาทมันจะเกิดอะไรขึ้นก็มันทองมันคิดตามดอลลาร์นี่หว่า เข้าใจความหมายไหมครับ คือถ้าทองมันขึ้น ในตลาดโลกเราจะได้กำไรนะในรูปของดอลลาร์ใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ยอม hedging ค่าเงินไว้ คุณจะมานั่งขาดทุนจากเวลาแปลงจากดอลลาร์มาเป็นบาทเข้าใจป่ะเพราะว่าบาทมันแข็งค่ามากขึ้น งั้นเวลาเลือกกองทุนรวมทองตอนนี้ต้องเอาแบบ hedging ค่าเงิน พอเป็น hedging ค่าเงินก็ มีหลายกองที่น่าสนใจแต่ถ้าท่านใดสนใจกองก็ กองของที่มัน hedging ที่เราจะมีแนะนำเช่น KGO บอกไปเลยก็ได้ ท่านจะได้ไปซื้อเองก็ได้ซื้อที่กสิกรเองก็ได้แต่ท่านเมตตาก็ซื้อที่ Merchant ก็มาซื้อที่ Merchant ได้ครับ ค่า fee เท่ากัน ค่า fee เท่ากัน นะครับ ถ้าซื้อผ่าน Merchant ค่า fee มันก็เท่ากับที่ท่านไปซื้อผ่านแบงก์กสิกรนั่นแหละคือตอนนี้ผมจะเชียร์ KGO นะครับวันนี้ผมขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ